พี่ครับพี่
เท่ากันเท่ากันจะลงใช้สีสารคาม
ตูว่าได้ยินเสียงพวกนี้
เออเท่ากันเท่ากันเท่าทางนี้กำลังวุ่นวายเลย
ไล่จูไล่จู
เออให้ทางนี้เที่ยงมาเฮ้ย
ไล่จู
โอเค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  thank you ขอบคุณหลาย
เอามาบอกกันคือเจียวเนี่ย
ๆเอาเที่ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวเริ่มใช้สีสารคาม
หลายสูอย่าเปิดดังหลายมุตูลองเบสบลูเรื่อง นี่แม่มึง
สี่แม่มึงจับ
ผู้ใดบอกผู้หันแล้วพ่อมาทักกู สูก็บอกหันเขาป้าถูก ดักเดียว
วัดอยู่ไทยกันที่หันไปหันตัว
ก็บอกว่าฟังกันฟังกันเขาตีกันด้วย เจ้าเอาแล้วไปส่งสัญญาณ
ไล่จูไล่จูไล่จู
ฮะ
ไล่จูไล่จู
เออเจ้าเอาเจ้าเอา
เอามาส่งสัญญาณหากันได้ห้อง
อะไรเข้ากันเนี่ย
อย่าเฝ้าจังไหน ลูกค้ามดตูอยากเต้นละเนี่ย
เอา บอกคนฟังว่าทั้งนี้ตีกัน
ลินดาว้ายขอบคุณ FC
ใจเย็นใจเย็นบอกคนกินเบียร์หาว่านั่นน่ะ
เบียร์เบิร์ดไปเท่านั้น